ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวัน ช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์ ติดต่อมาที่โทร 0990282889 หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราพามาดูสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นผักป่าผักโบราณด้วย เป็นสมุนไพรชั้นดีนะครับ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนคนสมัยก่อนนิยมเอาไปแกงกินนะครับ แต่วัยรุ่นปัจจุบันจะไม่รู้นะครับว่ามันคือสมุนไพรอะไรหรือว่ากินได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ว่าต้นอะไรสวยงามมากเลยครับ ตื่นเต้นมากๆเลย คุณผู้ชมครับ เรามาเจอต้นกำลังควายถึกยักษ์นะครับ หรือว่าเขืองยักษ์คุณผู้ชม ต้นใหญ่มากๆเลยกำลังอ่อนๆเลยนะครับ พอดีแกงเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นหน่อกว่านี้ก็จะดีกว่านี้นะครับ ถ้าเป็นหน่อเพิ่งผุดออกมา แต่ตัวนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับ ก็เอาไปแกงได้เหมือนกันนี่นะครับ ยอดอ่อนๆพอดีกินเลย เขืองยักษ์นะครับ หรือว่ากำลังควายถึกยักษ์ตัวนี้จะมี2สายพันธุ์ อีกตัวหนึ่งจะเป็นสายพันธุ์ป่าโคกนะครับ อันนั้นก็เป็นกำลังควายถึกเหมือนกันแต่เป็นต้นเล็กนะครับ ก็กินยอดได้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้กินยอดได้เหมือนกัน ต้องเอาไปแกงนะครับ จะอร่อยมาก แกงจะมีรสชาติเหมือนยอดมะพร้าวนะครับ หรือว่าหน่อไม้หวานคุณผู้ชม เพราะว่าเขาจะมีรสหวานนะครับ เขาจะมีรสหวาน จะไม่ขมนะคุณผู้ชมนะ กินได้ แล้วก็อร่อยด้วย เอาไปแกงได้นะครับ จะแกงใส่เห็ดหรือว่าแกงแบบเดี่ยวๆก็ได้คุณผู้ชม แกงเหมือนแกงหน่อไม้นะ หรือว่าเอาไปทำแกงเปิดก็ได้นะครับ นี่นะครับ กินได้นะคุณผู้ชม กำลังควายถึกนะครับ ชื่อเขาก็บอกไว้อยู่แล้วว่าเป็นสมุนไพรบำรุงกำลัง บำรุงกำหนัดนะครับ กินหัวเง่าเอาไปต้มดื่มนะครับ หรือว่าลำต้นอ่อนๆตัวนี้เอาไปแกงได้ เป็นยาบำรุงกำลังบำรุงกำหนัดอย่างดีสำหรับท่านผู้ชายนะครับ สำหรับท่านผู้ชาย หรือว่าใครที่มีอาการอ่อนเพลียร่างกายอ่อนแรงจากการทำงานหนัก หรือว่าจากการฟื้นไข้ใหม่ๆ ก็สามารถเอาไปต้มน้ำดื่มได้เลยนะครับ ใช้หัวเหง้าของเขาหรือว่าลำต้นของเขาเอาไปต้มน้ำดื่มได้นะครับ ชื่อของเขาก็บอกไว้อยู่แล้ว แต่ปัจจุบันนะครับคุณผู้ชม คนรุ่นใหม่จะไม่รู้นะครับว่าอันนี้คือต้นอะไรนะครับ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสามารถแกงกินได้ด้วยนะครับ ผมก็เหมือนกัน อยู่รอบบ้านสมัยก่อนเยอะมากนะครับ เราก็รู้ว่ามันคือต้นเขือง แต่เราไม่รู้ว่ามันกินได้นะครับ เวลาเห็นนี่ก็เด็กๆเนาะ เราไม่ว่ากัน ก็จะเกิดอาการหมั่นเคี้ยวหมั่นไส้นะครับ แล้วก็ฟันทิ้งคุณผู้ชม แต่ตัวนี้คือปัจจุบันก็ยังสามารถพบเจอได้ทั่วไปนะครับ ตามป่าท้ายหมู่บ้าน ตามป่าเต็งรัง ตามป่าดินทรายต่างๆนะครับ ตามป่าทามเนาะ ป่าทามก็คือป่าริมน้ำ ป่าชุ่มน้ำนั่นแหละนะครับ เอาไปต้มน้ำดื่มได้นะครับ ต้มหัวของเขานะคุณผู้ชมนะ แต่วันนี้เราพามาดูต้นของเขา นี่แหละครับคุณผู้ชม ผมอยากเก็บไปอยู่ แต่ถ้าได้แค่หน่อสองหน่อนะครับ มันจะไม่คุ้มเท่าไหร่ เราต้องได้สักประมาณเป็นสิบๆ หน่อแล้วเอาไปแกงนะครับ ต้องใช้ความพยายามอย่างสูง เพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้นถี่นะ จะไม่ได้ขึ้นถี่เหมือนต้นหน่อไม้นะคุณผู้ชมนะ แล้วความแก่ความอ่อนนะครับ แต่ละป่าก็จะไม่เท่ากันอีก มันจะงอกไม่เท่ากันนะครับคุณผู้ชม บางป่านะครับ งอกอ่อนๆแบบนี้แล้ว ไปเจออีกป่าหนึ่งเป็นเถาแล้วนะครับ เนี่ยเป็นเถาขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ นี่ยังไม่ตายนะครับ ยังเป็นเถาเป็นๆอยู่ ลักษณะใบเหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับกำลังควายถึกที่อยู่ในป่าโคกนะครับ เหมือนกันเลย ลักษณะใบลักษณะลูกนะครับ แต่ลำต้นคือใหญ่ต่างกันมากนะครับ ใหญ่ต่างกันมากๆเลย ถ้าใครนะครับ มีบ้านแถวป่านะครับ ก็อนุรักษ์ช่วยกันนะคุณผู้ชมนะ อย่าไปตัดเขาทิ้งนะครับ เพราะว่าหากินยากแล้วทุกวันนี้ในบางพื้นที่นะครับ แต่ในบางพื้นที่ก็ยังเยอะอยู่นะครับ ก็ยังเยอะอยู่ สามารถกินได้อยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครอยากคอมเมนต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับสรรพคุณกำลังควายถึกนะครับ กำลังควายถึกใหญ่ตัวนี้สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ เพราะว่ายังมีอีกหลายสรรพคุณที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนะครับ ผมกล่าวถึงในสรรพคุณที่บำรุงกำลังแล้วก็ไปกินเป็นผักนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม สำหรับกำลังควายถึกหรือว่าต้นเขืองยักษ์นะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ใหญ่นะ ตัวพันธุ์เล็กก็จะเป็นสีเขียวๆคุณผู้ชม ตัวนั้นยอดอ่อนก็กินได้เหมือนกัน แต่เขาจะงอกยอดอ่อนช่วงเดือนมีนาเมษานะครับ แต่ตัวนี้มันจะช่วงหน้าฝนที่เราจะได้กินยอดอ่อนของเขา ถ้าเป็นเขืองยักษ์นะคุณผู้ชม ก็เป็นว่าวันนี้นะครับ ได้มาเรียนรู้สมุนไพรด้วยกัน ได้มาเจอสมุนไพรเป็นๆด้วยกันนะครับ มาเดินป่าด้วยกัน ก็เอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยนะครับ สมุนไพร ถ้าเราจะกินจะใช้ ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไม้ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ